สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตกใจไหม
วันนี้
ตกใจไหม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
<laughs>
วันนี้มีการต้อนรับแบบแปลกๆวันนี้คุณทำยังไงนะคุณทำให้สวัสดีจริงไหมคะ
วันนี้มีกิมมิคในการสวัสดี วันนี้มีกิมมิคในการสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ดีใจมากวันนี้เราพบว่ามีผู้ติดตามไม่ใช่มีผู้ชมรายการของเราเพิ่มมากขึ้นตั้ง30กว่าคน
เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
ก็ ดีใจว่ะ
อย่าไปบอก
อย่าลืมมาดูอีกนะคนที่ดู30คนที่แล้วอ่ะก็อย่าลืมมาดูวิดีโอคลิปคลิปวิดีโอนี้ต่อนะคะอันนี้เป็น
จริงๆอ่ะเราจริงจริงๆเราไม่ต้องการให้ติดตามเนื้อหาเราต้องการให้ติดตามลีลาการสวัสดี
EP
เผื่อ
ติดตามนะคะ ดูให้จบนะอยากให้ดูให้จบ
ครั้ง ครั้งหน้าเนี่ยจะอาจจะมีลีลาการสวัสดีแบบใหม่เราต้องคิดท่าในการสวัสดีเรื่อย
ได้ได้ อ่ะมา
ๆอ่ะวันนี้
วันนี้เราก็มานำเสนอ
EP ที่ EP ที่7แล้วนะคะสำนวนภาษาอังกฤษในเพลง
ใช่ อ่ะ
อ่า
วันนี้
ของคุณจุ๋มเริ่มก่อนได้เลย
ได้เลยค่ะวันนี้ก็จะเป็นเพลง Good for You ของ Olivia Rodrigo นะคะเขาก็จะพูดถึงว่า maybe I'm too emotional but your apathy is like a wound in salt นะคะ
มันร้องว่ายังไงเหรอคะท่อนเนี้ย
คำว่า a wound maybe I'm too emotional but your body's like a wound in salt ร้องไม่เพราะอาจจะร้องเพี้ยนอาจจะร้องเพี้ยน
<laughs> ไม่ได้แต่เราต้องการฟังว่าแบบตรงนั้นมันร้องยังไงไม่งั้นมันจะไม่อิน
ประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยคือ a wound in salt เนี่ย wound แปลว่าแผลนะคะin ในแล้วก็ salt แปลว่าเกลือก็คือแผลที่ถูกทาเกลือนั่นเองนะคะอันนี้เขาบอกว่า
อืม
your apathy apathy ก็จะแปลว่าความเห็นอกเห็นใจของคุณเนี่ยมันเหมือนกับบาดแผลที่เอาเหมือนเอาเกลือมาทาแผลมันก็ทำให้เจ็บแสบนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็น
คือแผลเนี่ยมันก็เจ็บอยู่แล้ว
ใช่ก็เป็นเพลงที่เขาพูดถึงแฟนเก่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ประมาณนั้นจริงๆสำนวนเนี้ยมันก็จะเป็นสำนวนว่า
้
to rub salt rub ที่แปลว่าทานะคะ rub salt into the wound ก็คือแปลว่าทำเรื่องแย่ทำเรื่องที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยให้มันเลวร้ายลงไปอีกนั่นเอง
อ่า อื
That's right.
ม
Okay, your turn.
เหมือนเอาทิงเจอราดบนแผลอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ใช่
เจ็บแสบ
แลดูเอาเกลือ
โอเค
เป็นแสบ
อ่ะ
อ่ะ your
เพลงแรกของดิฉันนะคะก็คือชื่อเพลง The Lazy Song ของ Bruno Mars
อือหือ
โอ้ยไอเลยก็ <coughs> อืม ท่อนนี้นะคะจะร้องว่า <laughs> I'll be lounging on the couch just chilling in my snuggie click to MTV so they can teach me how to Dougie นึกออกใช่ไหม
เดจาวูรู้สึกเหมือนมีเดจาวู ค่ะ
อ่ะ ก็ เราจะพูดถึงสองคำที่มันคล้องจองกันข้างหลังก็คือ snuggie กับ ducky
อืม
snuggie เนี่ยสะกดด้วย S N G G I E snuggie นะคะ ในเนื้อเพลงเนี่ย
อือหือ
S ตัวนี้มันจะขึ้นด้วยตัวใหญ่ ฉะนั้นมันเหมือนเป็นชื่อเฉพาะ snuggie เ
อ๋อ
ป็นผ้าห่มที่ไม่ใช่ผ้าห่มแบบเป็นผ้าผืนแล้วมาห่มปกติ มันจะเป็นผ้าห่มแบบมีแขนสอดเข้าไป แล้วก็เป็นห่ม
อืม
อันนี้เนี่ยมันน่าจะแบบฮิตกันที่อเมริกาเดาว่านะ เพราะว่าเขาพูดถึงนี้ใช่ไหมก็มันอาจจะเป็นผ้าห่มที่เอาไว้สำหรับแบบ สอดแขนแล้วก็อ่านหนังสือได้เล่นมือถือได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมือเรามันอยู่ในผ้าอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ค่ะ
ประโยคนี้มันบอกว่า I'll be lounging on the couch lounge ที่แปลว่า lounge อะค่ะก็คือเหมือนเรานั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็ chilling in my snuggie ก็คือแบบชิลๆอยู่ในผ้าห่ม ส่วนอีกประโยคนึง click to MTV MTV เป็น music television เป็นช่องเพลง ยุค 90 เนอะเด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จักแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่มีรายการนี้แล้ว
อืม
Click to MTV คือเปิดโทรทัศน์เนอะเปิดกดไปช่อง MTV so they can teach me how to Dougie Dougie เป็นท่าเต้น ที่เป็นท่าเต้นแบบ ท่าเต้นประเภทหนึ่ง เดี๋ยวจะเต้นให้ดู
อืม
<laughs> ท่าเต้น Dougie นะคะมันจะออกมาแบบสไตล์แบบโยกเงี้ยโยกไปเรื่อยโยกอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งในท่า
อ่า
Dougie เนี่ย มันก็จะเป็นการเสยผม อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือ Dougie ก็คือเปิดไปช่อง MTV เพื่อที่เขาจะได้สอนให้เต้นท่า Dougie
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือความหมายของ Snuggie กับ Dougie ในเพลง Lazy Song นั่นเองค่ะ
อ๋อ cute this cute โอเค เพลงที่สองของจุ๋มนะคะ อันนี้เป็นเพลง Too Good at Goodbyes ของ Sam Smith นะคะ อันนี้เขาก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะ เพลงมันเป็นเพลงที่ดังมาก Sam Smith เขาก็จะร้องว่า I'm way too good at goodbyes I'm way too good at goodbyes อ่ะ อันนี้เนี่ยปกติคำว่า way จะแปลว่าทางใช่ปะ
อ่า
แต่อันนี้เนี่ย พอเป็น way too good เนี่ยมันเป็นการเน้นย้ำว่ามันมากเกินไปนะ อันนี้เนี่ยปกติคำว่า too ก็มากเกินไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ I'm too good ก็คือฉันดีเกินไปหรือเก่งเกินไปสำหรับการบอกลา
อืม
อันนี้เติม way เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเน้นย้ำเข้าไปอีกเนาะแต่
อือหือ
way ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทางละมันก็จะแปลว่ามากเกินไปนั่นเองเนาะฉันเก่งเกินไปเรื่องการ goodbye คือเพลงนี้เนี่ยมันก็จะพูดถึง ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเป็น toxic relationship อะค่ะเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ยิ่งเขาทำร้ายให้รู้สึกเจ็บเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแบบรักน้อยลงเท่านั้นแล้วก็บอกลามาเอ้ยบอกลาได้ง่ายเท่านั้น
อืม
ใช่ แล้วมันก็จะมีในท่อนในเพลงมันก็จะมีอีกท่อนหนึ่งนะคะ เออก็คือคำว่า baby we don't stand a chance นะคะ หรือเป็นอเมริกันก็จะเป็น don't stand a chance นะคะคำว่า stand a chance ปกติคำว่า stand แปลว่ายืนใช่ไหมคะ chance ตัวนี้จะแปลchance หรือ chance เนี่ยแหละ ก็จะแปลว่าโอกาส stand a chance ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ายืนโอกาสนะแต่หมายถึงว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำสำเร็จ แต่ว่าอันนี้ในเพลงเขาก็จะบอกว่า baby we don't stand a chance we don't stand a chance ก็คือเราไม่มีโอกาสหรอกที่จะเป็นไปได้
อ๋อ
อืมใช่
ไอ้
โอเค
way to good แล้ว way to go ล่ะคะ
เอาแหมคุณนุชเก็บทุกรายละเอียดเลยนะคะ
อ๋อใช่สิคะทุกอย่างมันต้อง เหมือน เดิม
Way to go ก็จะแปลว่า good job
way to go คือ good job
ใช
ส่มมติอย่างเงี้ยคุณอธิบายอะไรมาแล้วเราก็ตอบด้วยกัน way to go
Way to go เยี่ยมเลย
เยี่ยมมากอ๋อโอเค
ค่ะ
อ่ะเพลงที่สองของดิฉัน
มาฟังเพลง
เพลงที่สองชื่อเพลง Beautiful Day ของวงร็อกจากอังกฤษนะคะ U2 Beautiful Day
อืม It's a beautiful day.
ท่อนนี้จะร้อง ใช่ท่อนฮุกท่อนฮอกท่อนฮุกมันจะร้องว่า It's a beautiful day อ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ท่อนฮุกอันนี้จะอยู่นั่นจะร้องว่า You love เสียงต่ำ <laughs> You love this town even if that doesn't ring true doesn't ring true ring ที่แปลว่าแหวน
อ่าฮะ
หรือ ring ที่เวลาเสียงโทรศัพท์แบบกิ้งกิ้งอ่ะ ring ring อย่างเงี้ยเนาะ true ก็จริงเนาะ ring true ring true เนี่ยก็คือ sound true นั่นเองก็คือฟังดูจริงคือปกติเวลาเราจะบอกว่ามันจริงเราจะบอก it's true ใช่ไหมที่เราจะมักจะพูดง่ายๆกัน it's true แต่เราก็จะมีเราสามารถพูดอีกอย่างได้ว่า it sounds true แบบเอ้ยมันฟังดูจริงอ่ะก็ใช้คำว่า
อืม
it rings true หรืออันนี้มันเป็น
อ๋อ
negative เป็นปฏิเสธคือ it doesn't ring true เธอชอบเมืองนี้มากอย่างเงี้ย you love this town even if that doesn't ring true แม้ว่ามันจะฟังดูไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเค
อ่า
good อ่ะมาฟังเพลงที่สามกันต่อนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเพลงฮิตเลยเนาะ Like I'm gonna lose you น่าจะเคยฟังใช่ไหมคะ คุณเคยฟังไหม
มันร้องว่าไงนะคะ
I'm gonna love you like I'm gonna lose you I'm gonna นั่นแหละนั่นแหละอ่ะเพลงของ
<laughs>
Meghan Trainor กับ featuring กับ John Legend นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่า I won't take you for granted
มันร้องว่าไงเหรอคะ
I won't take you for granted 'cause we'll never know it <laughs> เริ่มลบเริ่มลบ when we run out of time time นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวพูดใหม่ให้ฟังดีๆ อีกครั้งหนึ่งเมื่อจากเมื่อกี้เราไม่รอนะ
อ่า
เขาบอกว่า I won't take you for granted
อ่า
'cause we'll never know when we'll run out of time นะคะคำว่า take something for granted หรือ take you for granted เนี่ย อันนี้ก็จะแปลว่าเห็นเป็นของตายหรือว่าเห็นว่าไม่มีค่านั่นเอง ฉันจะไม่เห็นคุณเป็นของตาย
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราจะไม่มีเวลาหรือเวลาของเราจะหมดลง
อืม
เนาะ
อืม
ใช่ So don't take me for granted.
Don't take me for granted
That's right.
พูดตาม
อ่ะโอเค your turn.
เพลงที่สามของดิฉันนะคะชื่อเพลง Blank Space ของน้องเทนะคะ Taylor Swift ก็ <coughs> so it's gonna be forever so it's gonna อันนี้ท่อนฮุกเลยเนาะ
Blank space ที่ว่า
so it's gonna be forever or it's gonna go down in flames down go down in flame ตกลงไปในเปลวเพลิงในเปลวไฟในไฟอย่างเงี้ยการตกลงไปใน
เปลวเพลิง
<laughs> เปลว
เปลวเพลิง
เปลว การตกลงไป ในไฟเนี่ยก็คือการล้มเหลวอย่างชิบหายวายวอดอ่ะ
อืมอืม
เพราะบอกว่า fail to a great degree คือแบบ great degree คือแบบว่าปริมาณเยอะอย่างเงี้ยก็คือล้มเหลวอย่าง
Complete disaster.
ใช่ล้มเหลวอย่างชิบหายวายวอดอย่างนี้แล้วกันมันล้มเหลวมากนั่นเองนะคะ
เออค่ะ
go down in flame
อืม Go down in flame แต่
แล้วเราจะบอกว่า my
อืม
business went down in flame อะไรอย่างเงี้ยแบบมันธุรกิจชิบหายวายป่วงชิบหายวายวอดหมด
โอ้ว้าว
ค่ะ
อ่ะโอเค เพลงที่สี่นะคะ เพลงที่สี่อันนี้จะเป็นเพลงของ Maroon 5 นะคะ เออ
Five
Maroon 5 เนี่ยแต่ก่อนนะ ฟังแล้วก็จะแบบว่า ก็ Maroon 5 ไม่เคยเปิด dictionary เลยนะว่า Maroon แปลว่าอะไร เออ
มารูนแปลว่าสีมารูนหรือเปล่าคะ
เคยไปเปิด เออ ใช่แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าสีมารูนมาสีมารูนก็คือเป็นสีแดงเลือดหมูใช่ปะ
อ่า
อืม
ไม่ใช่เหรอคะ
ตอนหลังก็ไปเปิด อันนี้ Maroon 5 ก็คือหมายถึงคนติดเกาะทั้งห้า
โอ
เป็นว่าคนติ้ดเกาะด้วย Maroon 5 นะคะ
ทำไมต้องติดเกาะล่ะคะ
อ่ะ ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมไปติดเกาะกันนะคะ เดี๋ยวไว้ไปติด
เขาอาจจะหมายถึง เขาอาจจะหมายถึงสีน้ำตาลมารูนหรือเปล่า
สีแดงทั้งห้า อะไรนะ
เขาอาจจะหมายถึงสีมารูนทั้งห้าอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่มันจะมีสีแดงเลือดหมูทั้งห้าเฉดอีกใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
มี 50 Shades of Grey อันนี้เป็น Five Shades of Maroon
Five Shades of Maroon
อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นเพลงเก่าของ Maroon 5 นะคะ คือเพลง She Will Be Loved เธอจะถูกรัก
อ่า
อันนี้เขาบอก มันก็จะมีท่อนหนึ่งที่ร้องบอกว่า It's not always rainbows and butterflies, it's compromise that moves us along.
โอเค
อันนี้ อันนี้ค่อยยังชั่ว อันนี้เนี่ยท่อนที่เป็น expressions ก็คือ it's not always rainbows and butterflies มันไม่ได้มีแต่รุ้งกับผีเสื้อเสมอไปนะ
อ่า
ชีวิตคนเราเน่ะทันน่ะอะไรแต่เขาก็บอกว่า
อืม อืม
it's compromise มันคือการประนีประนอม มันคือการยอมกันนะ ยอมกันบ้างที่ทำให้การเรามันไปต่อกันได้นะคะ
อืม อืม
อันนี้เนี่ย
อืม
rainbows and unicorns เนี่ยก็คือหมายถึงสภาวะที่มีความสุขกันนั่นเอง หรือแบบเราจะบอกว่าชีวิตมันเหมือนโรยไปด้วยกลีบกุหลาบก็ได้ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวย่อว่าเป็น R B U ตัว R ก็คือ
อ่า
rainbows ตัว B ก็คือ butterflies แล้วก็ U อันนี้ก็คือย่อมาจาก unicorns นะคะ
อ่า
ก็จะเป็น ใช่
คือเขาจะพูด
ชีวิตคนเราก็
กันอย่างเงี้ยเหรอคะ RBU RBU อะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ B U ก็จะมีตัว S ข้างหลังด้วย
อ๋อนึกถึง
B
ตัวย่อแบบเนี้ยมันนึกทำให้นึกถึงคำทำให้นึกถึงตัวย่ออีกอันหนึงคือ
R B
TLC
อุ้ยไม่รู้เลยอะ TLC เหมือนชื่อวงดนตรีเลยเนาะ
ใช่ใช่มันมีคำอย่างเงี้ยแหละมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยเวลาเขาพูดถึงว่า
อืม
เออเหมือนกับเขาจะบอกว่า สมมติบอกว่า I have TLC for you อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย TLC ย่อมาจากอะไรคะ
Tender love and care
Oh my goodness
Tender love and care นะคะ
อืมเฮ้ยอันนี้พูดถึง
ความอ่อนโยนความรักและความห่วงใย
เฮ้ยอยากทำเรื่องนี้จังเลยเนอะแล้วก็จะมีไอ้นี่อีกเยอะ YOLO YOLO
YOLO you only live once
เออแต่ you only live once อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ your turn
เพลงที่สี่นะคะชื่ออันนี้เป็นเพลงเพลงเก่ากึกกึกกึกเลยนะคะอันนี้หมายถึงว่าตัวต้นฉบับเนอะแต่ว่าเพลงนี้ก็มีการเอาไปทำ
YOLO สอง
cover กันหลายหลายเวอร์ชันอยู่ชื่อเพลง My Way ของแฟรงค์ของคุณปู่แฟรงค์นะคะ
อืม
Frank Sinatra
And now
End is near
is here
so I face อ่ะต่อ
ร้องไม่ได้แล้วค่ะลืม
The final curtain
เออจะ
อ่ะแต่ว่าท่อนที่ยกมาคือ Yes เดี๋ยวกัน Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew ก็คือคำว่า
อืม
bit bit อันนี้มันเป็นอดีต ถ้าเป็นมาจาก verb เพราะว่า bite ที่แปลว่ากัด bite off more than someone could chew more than I could chew ก็คือเรากัด มากกว่า ความสามารถที่เราจะเคี้ยวได้อะเรากัดเข้าไปมากกว่าความสามารถที่จะเคี้ยวได้อย่างเงี้ย
อืม
นั่นหมายความว่าเราทำอะไรเกินตัว เกินความสามารถตัวเองเรารับอะไรที่มันมากเกินกว่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออเพราะว่าเรื่องเพลงนี้มันเกี่ยวกับชีวิตเนาะมัน
อืมอืม
my way เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ
โอเค เจียมมากติดชีวิตอ่ะมาถึงเพลงสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นเพลงของ
ค่ะ
Selena Gomez นะคะเพลง
เอา
Lose You to Love Me
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าซิลีน่าตอนแรกนึกว่าซิลีน่าดิออน <laughs> ไม่ใช่
เป็น Celine Dion
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น Selena Gomez นะคะอันนี้เพลง Lose You to Love Me อันนี้ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือหมายถึงว่าเสียคุณไปเพื่อกลับมารักตัวเองเนาะก็คือยอมปล่อยคุณไปเพื่อกลับมารักตัวเอง
อืม
อันนี้ท่านแรกเลยเนาะเขาก็จะร้องว่า you promised the world and I fell for it <coughs> ก็คือเขาบอกว่า คุณสัญญาจะให้โลกคำว่า promise the world ตัวนี้เป็นสำนวนเนาะไม่มีใครหรอกสัญญาว่าจะให้โลกแต่หมายถึงคำว่า promise the world เนี่ยก็คือสัญญาอะไรที่เกินตัวสัญญาในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถรักษาสัญญานั้นเอาไว้ได้นั่นเองก็คือเหมือนสัญญาลมๆแล้งๆเนาะพูดชุยๆไปนะคะแล้วก็คำว่า
อืม อื ม
fell for it fail เนี่ยก็จะเป็นอดีตของคำว่า fall นะคะ fall for เนี่ยก็จะแปลว่าตกหลุมพรางคำว่าหลงเชื่อนั่นเองนะคะคำว่า fall for เนี่ยนอกจากตกหลุมรักแล้วก็ยังหมายถึงตกหลุมพรางแล้วก็ทำให้หลงเชื่ออันนี้เขาบอกว่า you promised the world คุณสัญญาลมๆแล้งๆ and I fell for it ก็คือแล้วฉันก็ยังไปหลงเชื่อคุณอีก
อืม
แบบนี้นั่นเอง
อ่ะแล้วถ้าบอกว่า
ตอนหลังเขาก็เลยว่า
เอาค่ะโอเคขอโทษค่ะ
ตอนหลังเขาก็เลยบอกว่า I need to lose you to love me ฉันต้องปล่อยคุณไปเพื่อที่จะกลับรักตัวเองนั่นเองโอเค
อ๋อ ไอ้สำนวนที่ว่า fall for fall for เนี่ยถ้าสมมติเราบอกว่า
แล้วไงนะคะ
I fall for you อย่างเงี้ยค่ะหรือ you fall for me I fall for him อย่างเงี้ย
ใช่
มันความหมายเดียวกันไหม
อันนี้ก็จะหมายถึงว่า อันนี้ก็คือจะเป็นความหมายว่าตกหลุมเหมือนกันแต่หมายถึงว่าตกหลุมรักค่ะจะไม่ได้ตกหลุมพราง
อ่ามันจะมีเพลงเออนึก
ค่ะ
falling for you อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ
ใช่ I'm falling into you
I can't help falling in love with you เนอะโอเคมันก็มาจากนี้ได้
ค่ะก็จะมี falling in love ใช่ค่ะ
fall for
<coughs> ถ้าเป็นอดีตก็จะเป็น fell for
โอ้โอเคค่ะ อ่ะเพลงสุดท้ายในวันนี้นะคะชื่ออันนี้ก็เป็นเพลงเก่ายุค90 2000แถวๆเนี้ย ชื่อเพลง For You I Will ของ Monica นะคะไม่ใช่โมนิก้านะ Monica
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 for you I will
ได้ไหนร้องสิคะท่อนฮุก
I will I will
จำได้ปะ ท่อนฮุกท่อนฮุก
ไม่ได้ จำได้แต่ I will I will
I will be อะไร I will be อะไร
I will cross the ocean for
เออเออเออ ใช่ไม่ใช่ I will be
you
I will cross ใช่ I will cross the ocean for you
โอ้ยใช่เพลงนี้เพราะมาก I will
ใช่เพลงนี้เพอมาก
bring you the moon I will be your hero, your strength, everything you need or anything you need.
นะ Anything anything ได้แต่ท่อนที่จะยกมานะคะ มันร้องว่า For you I will lay my life on the line lay my life on the line lay ที่แปลว่าวาง
อื ม
life ชีวิต
ค่ะ
on the line โอ้อันนี้เหมือนเขาเล่นคำนะตัว L หมดเลย lay my life on the line line ที่แปลว่าเส้น
อือหือ
ก็คือวางชีวิตไว้บนเส้น มันก็ถ้าแปลแบบภาษาไทยก็เหมือนเราแขวนชีวิตไว้บนเส้นได้อะไรเงี้ยเนาะคือการ lay life on the line เนี่ยก็คือการเอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยงในอันตรายนั่นเอง เพราะว่าเพลงนี้มันคือ
อืม
for you I will ใช่ไหมสำหรับเพื่อเธอฉันทำได้ เพื่อเธอฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ย เพลงนี้มันก็หมายถึงว่า ฉันจะทำทุกอย่างเลยเพื่อเธอ ก็สำหรับเพื่อเธอแล้วเนี่ย ฉันก็ยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงได้อะไปเสี่ยงอันตรายได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ for you I will ค่ะ
โอ้
ครบแล้ว
ซึ้งเหลือเกิน
คนละ5เพลงนะคะ จบสำหรับ EP
เร็วมากเลย
ใช
หวัง่ว่าทุกคนชอบนะคะแล้วเดี๋ยวยังไง
และหวังว่าจะเป็นความรู้ให้ทุกคนได้นะคะ
ค่ะอุ้ย
แบบ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าชอบถ้าเกิดยังมีใครมาติดตามถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์เอาไว้นิดนึงนะคะว่าดูแล้วรู้สึกยังไง
คอมเมนต์ ใช่แล้วก็แชร์ด้วยก็ได้นะคะ
บ้าง ใช่
ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์คนอื่นนะคะแล้วก็อย่าลืม
ใช่แล้วก็อย่าลืม subscribe
subscribe ที่ช่องนะคะ แล้วก็เพื่อกดติดตามไปแล้ว กดติดตามกับกด subscribe เหมือนกันไหม เหมือนกันสิเนาะ
ใช่ใช่ใช่กัน
<laughs> โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยว
กดโอนก็ได้ค่ะมีปุ่มโอนไหมคะ
เดี๋ยวไว้ทำ
อ๋อ
<laughs> ก็
อะไรนะคะถ้าเกิด
EP หน้า EP หน้าจะเป็นเพลงอะไรก็เดี๋ยวไว้ติดตามกัน
ก็ดีใจมาก ค่ะโอเควันนี้ขอ
สำหรับวันนี้นะคะ
ใช่เอาไว้มาตังสวัสดีค่ะบ๊ายอ๋อ
สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
สวัสดี